สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงนะคะ ทุกคนเราพาทุกคนทุกท่านมาอยู่ตลาด 65 ปีของดีเมืองสุรินทร์นะคะ วันนี้เรา มาอยู่ที่ร้านพี่แดงขนมไทยนะคะ ทุกคน ปกติเราจะเห็น พี่แดงแล้วก็น้องๆน้องๆเขาไปเดินขายตอนเย็น เราไม่รู้เลยว่าน้องๆเขาอยู่ตรงไหนนะน้องเขาอยู่ในตลาดสด 65 ปีนี่เอง นี่ค่ะ ขนมของน้องเขาอร่อยมาก แล้วก็ราคาถูกย่อมเยาด้วยนะคะ พี่แดงขนมไทยจำหน่ายปลีกส่งนะคะ แล้วก็ขนมจัดงานเลี้ยงงานมงคลนะคะ อันนี้วันนี้ออกไปเยอะแล้วนะคะ ทุกคนออกไปเยอะแล้วนะคะ หนูสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะค่ะโอเคนะคะ แล้วคุณน้ามาขออนุญาตเนาะถ่ายนิดนึงแล้วกันประมาณ5 นาทีก็เนี่ยพี่แดงก็รับทำขนมไทยนะคะ ขนมไทยของพี่แกนะคะ ควรเก็บในตู้เย็นนะคะทุกคนเนี่ยระบุด้วยนะคะ แล้วก็มีเบอร์ด้วย 0868759961 0844699462 เดี๋ยวเราแคปเบอร์ก่อนนะคะ ทุกคนจะได้ถ้าเราสนใจนะสนใจ งานเลี้ยงงานมงคลต่างๆ ก็ติดต่อกับพี่แดงได้เลยขนมไทยได้นะคะ 0868759961 0844699462 นะคะ
อะไรดีคะ
เนี่ย ของพี่เขาจะมี เป็น ขนมชั้น
จ้ามีหลายอย่างค่ะลูก
นะคะ กล่องละ20 บาทนะทุกคน
ขนมชั้นหยิบเลยนะคะลูก
น้องอะไรลูก อันนี้ขนมมีเป็นขนมมงคลนะคะ
จ้ามีขนมชั้น10 บาทค่ะลูกขนมชั้นน้อยๆนะ
เนี่ย ขนมชั้น
จ้ะโอ้
ข้าวเหนียว
อยากได้อะไรคะ บอกยายเลยเดี๋ยวยายหยิบให้ค่ะ
ขนมไทยขนมวุ้นนะทุกคนเนี่ย
เอาวุ้นเหรอคะได้เอาสีไหนบ้างอะ
โอเค ผสมกันก็ได้นะลูก
เนี่ยเอาผสมกันอันนี้เนาะ
โอเคค่ะหยิบเลยค่ะ
วุ้นชุดละ 20 บาทนะคะทุกคน
เย็บด้วยนะคะ ถุงเลยก็ได้
ตัวนี้นะคะ
นี่ไม่เป็นเรียน
เจ๊คนนี้เขาเรียกอะไรนะคะ
อันนี้เปียกปูนกะทิค่ะพี่
เปียกปูนกะทิอันนี้เปียกอันนี้
จ้า อันนั้นเป็นข้าวเหนียวสังขยา
ข้าวเหนียวสังขยา
จ้ะแล้วก็มีวุ้นกะทิมีขนมชั้น
ค่ะ วุ้นกะทิขนมชั้น
นี่ขนมน้อยค่ะ
ใช่ไม่เป็นไรค่ะเจ้วันนี้ขนมมาน้อยนะคะ เราเพิ่งรู้ว่าร้านเจ้อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยว
เห็นแต่ไปเดินขายใช่ไหมคะ
เรา เห็นไปเดินขายค่ะ ก็เลยเนี่ยเพิ่งรู้ว่าอยู่ตรงนี้ วันนี้ไม่เป็นไรแต่ว่าขนมน่ากินก็คงขายเกือบหมดแล้วแหละ แล้วก็มีขนมอะไรนะ
ลูกชุบค่ะ
ลูกชุบหม้อแกงใช่ไหมคะเนี่ย
จ้ามีหม้อแกงมีสังขยาฟักทองค่ะ
มีหม้อแกงสังขยาฟักทองนะคะแล้วก็
ข้าวเหนียวแก้วค่ะ
ข้าวเหนียวแก้ว นะคะทุกคน แล้วก็ข้าวเหนียวสังขยา ก็มาได้เลยนะคะทุกคนเนาะหรือว่าสั่งจองได้รับจัดทำขนมในงานเลี้ยงงานมงคลต่างๆนะคะจัดชุดได้เลยของข้างในนะคะเห็นไหมคะเนี่ยคุณจัดชุดได้นะคะ เขา add ไลน์น้องได้เลย add ไลน์086 875 9961 084 469 9462น้องเขามีไลน์ด้วยใช่ไหมลูก
จ้ามี
ไลน์พี่แดงขนมไทยเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะลายเป็นพี่แดงขนมไทยเลย
โอเค พี่แดงขนมไทยเลยนะคะทุกคน add ไลน์พี่แดงขนมไทยได้เลยนะคะ ก็พิมพ์ 86 8 086 875 9961 084 469 4 469 9462นะคะ add ไลน์พี่แดงกันได้เลยโทรสั่งขนมไทยนะคะขนมของพี่แดงก็ต้องควรเก็บในตู้เย็นนะทุกคน เนี่ย ก็จะได้รสชาติอร่อยอร่อยนะคะ นะคะทุกคนวันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็มาเก็บบรรยากาศขนม นะขนมไทยของพี่แดงนะคะ ตลาด65 ปีตลาดของดีเมืองสุรินทร์นะคะก็อยู่มุมนี้นะคะทุกคนอยู่มุมนี้เข้ามาก็จะอยู่มุมนี้เลยนะคะเข้ามาอยู่มุมนี้ได้เลย เพราะว่าเรามาทุกทีไม่ค่อยเห็น ดูว่าเราไม่ได้เดินมาจุดนี้ก็ไม่แน่ใจไม่ค่อยได้เห็นมาจนจุดนี้ก็เลยไม่ได้มารีวิววันนี้ถือโอกาสมารีวิวร้านของพี่แดงนะคะก็ ตอนเย็นพี่เขาก็จะเดินให้น้องๆน้องๆไปเดินขายน่ารักมากเลยนะทุกคนเนี่ยอยู่ในตลาดนะคะทุกคนเราไปเดินขายนะคะ
ว่าไงคะคุณน้อง
เนี่ยขนมทำใหม่ๆเลยสดๆกันเลยนะคะ ก็มาซื้อทานกันได้เลยนะคะทุกคนนะคะ
จะเอา อันนี้
อันนี้ <laughs> ค่ะวันนี้เขาก็ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงก็มารีวิวพี่แดงขนมไทยนะคะเราก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะได้สาระและความบันเทิงจากเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะสนใจขนมไทยรักไทยก็ ทานขนมพี่แดงขนมไทยนะคะ และก็ขอขอบคุณพี่แดงขนมไทยด้วยนะคะที่อนุญาตให้รีวิวในวันนี้นะคะ ค่ะขอบคุณนะคะ ก็เพื่อนๆเข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ ต้องการขนมไทยนะคะพี่แดงขนมไทยนะคะ 0868759961 084 469 9462 add ไลน์พี่แดงขนมไทยได้เลยนะคะสำหรับ คลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะขอบคุณพี่แดงด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ